สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์นะครับแบรนด์ VALU นะครับ วี ซี สิบสอง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องเลยครับว่ามีอะไรมาบ้างครับผมอุปกรณ์ที่ติดมานะครับก็จะมีล้อมีสี่ล้อนะครับแล้วก็จะมีชุดหัวดูดนะครับแล้วก็จะเป็นชุดหัวดูด ทู in วัน นะครับสามารถดูดในที่แคบได้แล้วก็สามารถปรับมาที่ตรงนี้แบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวท่อต่อให้สามชิ้นนะครับแล้วก็จะมีสายดูดให้ขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรแล้วก็จะมีหูจับนะครับที่ประกอบใส่กับตัวนี้นะครับเวลาเราจับยกเคลื่อนย้ายไปในที่ต่างๆนะครับขนาดมอเตอร์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมขนาดความจุของถังก็จะอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะครับเครื่องตัวนี้สามารถดูดแห้งแล้วก็ดูดน้ำได้นะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นแบรนด์ VALU นะครับ วี ซี สิบสอง นะครับตัวนี้ขณะการทำงานนะครับความดังของมอเตอร์ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เดซิเบลนะครับเครื่องตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับการดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆตามครัวเรือนหรือว่าดูดฝุ่นในรถเก๋งรถกระบะของท่านหรือว่าดูดตามตู้เก็บของนะครับที่มีฝุ่นภายในนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ